สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูอีกครั้งใน วิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาพค11001 ระดับประถมศึกษา เรื่อง การหาปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและการแก้ปัญหา การหาปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและการแก้ปัญหา มีเนื้อหาดังนี้ 1. ปริมาตร 2. ความจุ 3. ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยของปริมาตร หรือหน่วยของความจุ ปริมาตรและความจุ ความหมายของปริมาตรและความจุ คือ ความจุของรูปทรงสามมิติ การวัดปริมาตรของรูปทรงสามมิติ ใช้หน่วยวัดที่เรียกว่าลูกบาศก์หน่วย ความหมายของลูกบาศก์หน่วย ลูกบาศก์หน่วย คือรูปทรงสามมิติที่ทุกด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และมีด้านกว้าง ด้านยาว ด้านสูง ยาวเท่าๆกัน การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก คือ รูปทรงสามมิติที่ทุกด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยมีด้านตรงข้าม เท่ากันและขนานกัน การหาพื้นที่ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก จะใช้สูตรเท่ากับความกว้างคูณ ความยาวคูณ ความสูง ยกตัวอย่างแบบที่ 1 รูบิก โจทย์จงหาปริมาตรของรูปทรงนี้ วิธีทำจากสูตรการหาพื้นที่ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณ ความยาวคูณ ความสูง โดยนำปริมาตรของพื้นที่รูปทรงสี่เหลี่ยมมาคูณกัน คือ 4 คูณ 4 คูณ 4 เท่ากับ 64 คำตอบคือ 64 มีหน่วยเป็นลูกบาศก์นิ้ว ยกตัวอย่างแบบที่ 2 ตู้ปลา โจทย์จงหาปริมาตรของรูปทรงนี้ วิธีทำจากสูตรการหาพื้นที่ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณ ความยาวคูณ ความสูง โดยนำปริมาตรของพื้นที่รูปทรงสี่เหลี่ยมมาคูณกัน คือ 5 คูณ 1.5 คูณ 3 เท่ากับ 22.5 คำตอบคือ 22.5 มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ยกตัวอย่างแบบที่ 3 กล่องนม โจทย์จงหาปริมาตรของรูปทรงนี้ วิธีทำจากสูตรการหาพื้นที่ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณ ความยาวคูณ ความสูง โดยนำปริมาตรของพื้นที่รูปทรงสี่เหลี่ยมมาคูณกัน คือ 3 คูณ 1.3 คูณ 7 เท่ากับ 27.3 คำตอบคือ 27.3 มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยของปริมาตรหรือหน่วยของความจุ 1,000 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร 1 ถ้วยตวง เท่ากับ 240 มิลลิลิตร 1 ช้อนโต๊ะ เท่ากับ 15 มิลลิลิตร 1 ถังเท่ากับ 20 ลิตร 1 ถังเท่ากับ 15 กิโลกรัม 1 เกวียนเท่ากับ 100 ถัง และ 1 เกวียนเท่ากับ 200 ลิตร ก่อนจากกันนักศึกษาอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้กันนะครับ